สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงนะครับวันนี้นะครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียเอนะครับเรียกได้ว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับนัด Friday Night วันนี้ระหว่างทีมจ่าฝูงนะครับอย่างนาโปลีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีแห่งกรุงโรมนะครับลาซิโอนะครับคู่นี้นะครับ ห้านัดหลังสุดของนาโปลีนั้นไม่ต้องถามนะครับเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของนักลงทุนนะครับเรียกได้ว่ายิงทะลุทุกนัดนะครับ นะครับ กำแพงอยู่แค่ไหนนาโปลีจัดเต็มทุกนัดเลยนะครับห้านัดหลังสุดชนะรวดนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับชนะ เอมโปลี สองศูนย์ นะครับ ออกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองศูนย์ นะครับ ชนะซาสซูเอโล สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เป้าบ้านนะครับชนะเคโมนเซ่ สามศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่านะครับ ไม่มีนัดไหนที่นาโปลีจะ ไม่ยิง นะครับเกินบันไดเกินกำแพงนะครับและที่สำคัญห้านัดหลังสุดไม่เสียประตูเลยโอ้โห นะครับเรียกได้ว่าเป็นฟอร์ม เอ่อเขาเรียกฟอร์มแชมป์เลยนะครับของกัลโช่เซเรียเอในปีนี้นะครับเรียกได้ว่าปีนี้นอนมาแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับ confirm ไว้ตรงนี้เลยว่าปีนี้นาโปลีแชมป์กัลโช่เซเรียเอแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนอินซีกรุงโรมนะครับลาซิโอนั้นห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับฟอร์มฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับ คู่นี้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังนะครับชอบและเชียร์ไปที่นาโปลีนะครับบางชอบนาโปลีตั้งแต่ยุคที่มีดิเอโกมาราโดน่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ยังไงก็แล้วแต่เชียร์ไปที่เจ้าบ้านนาโปลีอย่างแน่นอนครับผมไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับในแมตช์ Friday Night ก่อนนะครับระหว่างทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมอันดับสองของตารางพบกับทีมไลป์ซิกนะครับอันดับสี่ของตารางนะครับคู่นี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นโอ้โหเรียกได้ว่านะครับฟอร์มการเล่นนั้นนะครับช่วงนี้สดจีสดจัดเลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับกับ ทางผู้มาเยือนอย่างอาเบไลป์ซิกก็นะครับฟอร์มการเล่นก็นะครับไม่เป็นรองใครเลยนะครับห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นโอ้โหชนะมาห้านัดรวดเลยนะครับส่วนไลป์ซิกนั้นชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้นะครับจำเป็นที่ เจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นต้องชนะนะครับต้องชนะนะครับอาเบไลป์ซิกนั้นมาเยือนก็ต้องเป็นรองเจ้าบ้านนะครับตามหน้าเสืออยู่แล้วนะครับต้องเป็นรองเจ้าบ้านตามหน้าเสืออยู่แล้วนะครับคู่นี้นะครับ head to head ในการเจอกันมานะครับเอาเป็นห้านัดหลังสุดก่อนนะครับ ไลป์ซิกนั้นเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์มาต้นฤดูกาลนะครับส่วนฤดูกาลที่แล้วก็นะครับไลป์ซิกไปชนะดอร์ทมุนด์ถึงถิ่นเลย สี่หนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะอีก สองหนึ่ง นะครับส่วน ในฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะไลป์ซิกนะครับแล้วก็ไลป์ซิกก็แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบ้านเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับ Head to Head สูสี นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ไม่มีใครที่จะชนะอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีใครที่จะแพ้อย่างเดียวนะครับบ้านใครนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว Head to Head เป็นแบบนี้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่สูสีนะครับ นะครับออกได้หมดเลยบอลออกสามหน้าเพราะฉะนั้นขอให้อยู่ที่ทีมเยือนครับผม อาร์ บี ไลป์ซิกครับผมสวัสดีครับ